สวัสดีครับ ผม Daniel Fraser ครับ แรกเจอแรกเจออาเธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจะมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ
พี่แดเนียลตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตนะครับน้องรัตนะ ก็ต้องให้กำลังใจแดเนียลแหละแดเนียลแบบตื่นเต้นมาก ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเดี๋ยวจะพยายามทำเต็มที่นะครับเต็มที่โอเค
สวัสดี
ออกไปไว้ก่อน ตอนนี้แดเนียลเข้าใจในสำนวนไทยที่ว่า หายใจไม่ทั่วท้องเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกของแดเนียลที่จะต้องขึ้นแสดงลิเกบนเวทีที่มีสายตาจากคนดูนับร้อยคู่กำลังมองแดเนียลอยู่แต่แดเนียลนึกย้อนกลับไปว่า เราลงมาเล่นลิเกได้ยังไง เพราะตอนแรกแค่จะมาเที่ยวกับน้องรัตนาเท่านั้นเอง โอเค วันนี้เป็นวันเที่ยวฟรีสไตล์ไม่รู้ว่าจะไปไหน เดี๋ยวจะไปเจออะไรบ้างเหมือนแบบที่ช่อง National Geographic ก็บอกว่ามันเป็นเที่ยวแบบ Let's get lost ว่าเราก็ต้อง ปล่อยชีวิตหลงทางไปหน่อย เพราะว่าเราอาจจะเจอสิ่งใหม่ๆหรือสังเกตสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเห็น แต่วันนี้แดเนียลไม่ได้เดินทางคนเดียวนะครับ วันนี้แดเนียลมากับน้องชายต่างสัญชาติของผม น้องรัตนะ สวัสดีครับ น้องรัตนะ โอ้ หวังกล้องด้วยเหรอครับ แดเนียลกับรัตนาเราออกจากกรุงเทพเช้ามืดๆนะครับก่อนที่คนในกรุงเทพตื่นไปทำงานขับรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เห็นความเป็นธรรมชาติที่แดเนียลชอบ แล้วก็มารู้ตัวอีกทีแล้วก็เห็นว่าอ้าว เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็น้องรัตนาก็บอกว่าแดเนียลเราอยู่ที่ปางปาม้าใช่เราเคยมาที่นี่แน่นอนแต่ในครั้งนี้น้องรัตนากับแดเนียล จะมาสำรวจจะไปเดินเล่นจะไปเที่ยวเล่นที่นี่เพราะว่าเที่ยวฟรีสไตล์แบบนี้ เราอาจจะเจออะไรแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นไหมครับรัตนา ธรรมชาติมากธรรมชาติมากๆไม่ร้อนเนอะเหมือนกรุงเทพ แต่ผมเห็นเห็นชาวนาคุณลุงคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเพราะว่าได้ยินไหมได้ยินไหมน้องรัตนาก็มีเสียงตึ๊ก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 มันแบบเขา ทำหน้าอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวจะรบกวนคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมผมแดเนียลครับ
ครับ
ขอโทษครับคุณลุงทำอะไรอยู่ครับ
วิทย์น้ำออกปลูกข้าวครับ
จะวิดน้ำอ๋อเหมือนแบบจะอันนี้เป็นเครื่อง
เครื่องวิทย์น้ำครับ
เป็นเครื่องดูดมันจะดูดน้ำใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไม่ได้ว่าจะจะดูดน้ำดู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 เรื่องแล้วก็ลงมาฝั่งนี้
ครับ
อ้าว แล้วทำทำเพื่ออะไรครับคุณพ่อ
เพื่อปลูกข้าวครับ
อ๋อจะเตรียมหน้าที่ปลูกข้าวเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวเห็นไหมรัตนา
พ่อกินข้าวกลางวันก่อน
ครับครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับคุณแม่ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแดเนียลครับและอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ปินโตค่ะ
ปิ่นโตใช่แดเนียลเคยเห็นปิ่นโตที่ที่จัดเป็นอาหารกลางวันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้กินข้าวด้วยกันครับ
ไปกินข้าวด้วยกันได้ไหมครับโอ้พอดีแดเนียลหิวมากเลยหิวจริงๆขอบคุณมากครับน่ารักมากเลย
ข้าวด้วยกันครับ
อ่ะลูกนี่หมูเค็ม
อันนี้หมูแคมเหรอครับคุณแม่
หมูเค็ม
การนั่งล้อมวงกิน
หมูแคม
อร่อยมาก
ข้าวกับชาวบ้านแบบนี้
ทำเองด้วยเหรอครับแม่
ทำให้แดเนียลได้เห็นภาพพ่อตักข้าวให้แม่แม่ตักกับข้าวให้พ่อและแม่หยิบน้ำให้แดเนียล
อ่ะลูกน้ำ
ขอบคุณครับ
เป็นภาพที่น่ารักและรู้สึกประทับใจมากครับทั้งที่แดเนียลเพิ่งเจอกับเขาเป็นครั้งแรกแต่เขาก็ชวนแดเนียลมาทานข้าวด้วย และให้ความรู้สึกอบอุ่นดูแลแดเนียลเหมือนเป็นญาติล่ะครับ
น้องคองจะไปไหน
นี่แหละคือเสน่ห์ของคนไทยที่ทำให้แดเนียลหลงใหลและหลงรักประเทศไทยมากครับ
กินข้าวด้วยกันกันสิ
เป็นน้องสาวเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านแต่เรียกว่าน้องน้องน้องก้องชื่อก้อง
ท้องท้อง
ตอนนี้น้องรัตนากับแดเนียลมาเดินเล่นที่ตลาด บางปลาม้าแล้วก็คนไทยเขาเรียกว่าตลาดนัด เพราะว่ามันเป็นตลาดที่เขาขายของอะไรเยอะๆเลยแบบผักผลไม้อาหารสดอาหารแห้งคล้ายๆกับแบรนด์แดเนียลเรามีตลาดแบบนี้ที่เราเรียกว่า farmers market เป็น market ที่ไม่ใหญ่ถ้าเทียบกับที่นี่นะ แต่ farmers market คือ market ตลาดของชาวนา ที่จะเข้าไปในเมืองแล้วก็ขายผลผลิตของเขา มันแบบผมเห็นว่า อันนี้เป็นเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับว่า ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน แน่นอนจะมีตลาดนัด แล้วก็สำหรับชาวต่างชาติอย่างแดเนียล เราเจออะไรสิ่งที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ดูไม่ออกว่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรมันมันสนุกเหมือนกันนะ เห็นไหมฝรั่ง
แดเนียล
ครับ
ในตลาดเนี่ยมีลิเกด้วยนะแดเนียลเคยดูหรือเปล่า
ลิเกลิเก ลิเกแดเนียลเคยเห็นภาพแต่ไม่เคยดูแบบจริง ๆ จังๆไม่รู้ว่าลิเกมันแบบโอ้รำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วสมัยก่อนเนี่ยแม่ผมชอบพาไปดู
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ในกรุงเทพมันหาดูยากมากเลย แต่ตอนนี้เรามีโอกาสแล้ว
อืม
เราไปดูกันนะ
ใช่ มีที่นี่เหรอครับลิเก
ใช่เนี่ยทางเนี้ยแดเนียลเลี้ยวซ้ายไป
อยากดู อยากดูแต่ยังไม่เคยเห็นนะครับ จะไปดูลิเกจริงๆเหรอครับ แล้วเข้าชมฟรีหรือเปล่า
ฟรีเลยเนี่ย วันนี้ของฟรี
ก็แดเนียลชอบถ้าเข้าเข้าชมฟรีก็แดเนียลชอบมากเลย
น้องรัตนะบอกกับแดเนียลว่าลิเกเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของคนไทยอย่างหนึ่ง ที่ปัจจุบันในเมืองกรุงหาดูได้ยากแล้ว เพราะเราให้ความสนใจในลิเกน้อยลง แต่ในสมัยก่อนนั้น ลิเกมีความนิยมเป็นอย่างมาก ที่พ่อแม่ต่างจูงลูกพากันมาดู เรียกได้ว่าปิดบ้านเพื่อไปดูลิเกกันทั้งครอบครัวเลยครับ น่าจะคล้ายๆกับภาพในตอนนี้ที่คนมาดูลิเกในต่างจังหวัด และถ้าแดเนียลเปรียบกับในสมัยนี้ลิเกน่าจะคล้ายๆกับการดูละครหนังข่าวที่มีความบันเทิงและมีความนิยมเหมือนกัน ที่คนในครอบครัวต่างจะมานั่งดูกันพร้อมหน้าพร้อมตาแดเนียลรู้สึกว่านี่เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความผูกพันและมีความสัมพันธ์กันเพิ่มมากขึ้น
ขอโทษครับ สวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
จะจะนั่งก่อน
ผมชื่อแดเนียลครับ
อืมผมบนเทพบุญทวีครับ
พลเทพใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่เป็นคนที่เล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
อ๋อใช่อ๋อครับครับเป็นเป็นพระเอกเมื่อกี้เนี่ยนาทีครับ
ผมประทับใจมากครับเล่นเป็นสี่ชั่วโมงแล้วก็รำสวยมากเลย
โอ้โห
แล้วก็ร้องเพลง อันนี้เป็นครั้งแรกที่แดเนียลเห็นในชีวิตนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ว้าว แล้วก็พี่ครับเรียนเรียนลิเกตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ เรียนได้ไง
ฝึกมาตั้งเล็กๆแล้วตั้งสมัยอยู่โรงเรียนพ่อฝึกให้ตั้งแต่เด็กๆประมาณสิบขวบก็เริ่มฝึกแล้ว
แล้วก็ผมเห็นว่ามีทีมงานแล้วก็หลังเวทีก็มีหลายคนมีแบบพนักงานเยอะ อันนี้เป็นทีมงานของพี่เหรอครับหรือ
ทีมงานนี่เหมือนเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัวเล็กๆก็มารวมกัน
อ๋อ
เพราะว่าไม่ใช่ใครอะลูกๆกับหลาน
ครับ
พี่น้องๆกันงั้นหลายหลายท่านทั้งหมดในเจ็ดแปดสิบเนี่ย
อ๋อเห็นว่า
อยู่กันเหมือนครอบครัว
เหมือนแบบเห็นว่าทุกคนเป็นญาติกันเป็นญาติกันใช่ไหมครับ
ใช่ญาติกันญาติกัน
ใช่สมมุติว่าแดเนียลอยากไปอยากไปเรียนลิเกอยากไปเรียนรู้เกี่ยวกับลิเกก็อาเป็นคนสอนได้ไหมครับ
น้องเดนเนียลสนใจ มันยากนะ
ใช่ มันดูยากมากครับ
ยากยาก
ดูยากมาก
ถ้าหากว่าสนใจเดี๋ยวอาสอนให้ได้
หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาพลเทพแดเนียลรู้สึกว่าลิเกเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ทรงคุณค่ามากครับและแดเนียลเพิ่งรู้ว่าคนในคณะลิเกคณะหนึ่งประกอบไปด้วยญาติหรือบางคนที่ไม่ใช่ญาติกันจริงๆซึ่งทำให้แดเนียลสนใจในเรื่องราวของลิเกแดเนียลจึงขออนุญาตอาพลเทพขอนำคณะลิเกไปด้วยแดเนียลถือว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้บันทึกเรื่องราวของลิเกเก็บลงในสมุดบันทึกของแดเนียล
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของอาพรเทพนะครับอาพรเทพเป็นเจ้าของคณะลิเกที่เราเจอเมื่อวานนะครับบ้านใหญ่มากครับเป็นหลังใหญ่มากๆเลยแล้วตรงนี้เราอยู่ในครัวของอาพรเทพนะครับมีหลายคนมี ห้าหก คนมาทำกับข้าวแล้วก็แดเนียลได้กลิ่นของอาหารที่หอมมากครับแต่ไม่เคยเห็นในบ้านหลังเดียว มีคนทำกับข้าวเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วมันทำให้แดเนียลรู้สึกว่า บ้านหลังนี้มีครอบครัวใหญ่จริงๆนะ เอานี่เป็นต้มข่าถ้าอย่างนั้นเอาเป็นแบบ
ไม่ต้องให้แหลกมาก
แบบ แบบนี้ใช่ไหม
บุบบุบมันนะคะบุบบุบมัน
ใช่ไหมรัตนา ผลงานของแดเนียล แดเนียลขอกินได้ไหม
ไม่ได้
ดี มันเป็นนิดหน่อย กินได้ มะเขือแดเนียลชอบมะเขือเปราะแกงแกงป่าทำให้แดเนียลหิวมากเลยอยากกิน แดเนียลจะแอบกินนะ ต้มข่าไก่ใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะหอมไหมคะ
ว้าวหอมจังเลย เอาโอเคได้เวลากินข้าวด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเวลาที่แดเนียลชอบมากแล้วก็มีอาหารเยอะแยะเลยเอา
เอา มาเดี๋ยวนี้มากินข้าวแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ผมเห็นว่ามีคนเยอะแยะเลยมีแบบสี่สิบห้าสิบกว่าคนแล้วทำไมอันนี้เป็นทีมงานเหรอครับ
มันก็อย่างนี้อ่ะ อันนี้มันครอบครัวเราเราเหมือนเหมือนครอบครัวที่
ว้าว
เราอยู่ด้วยกันแล้วต้องร่วมมือร่วมใจกัน
ใช่
ต้องช่วยกัน
ใช่ก็แดเนียลได้ยินแดเนียลได้ยินสำนวน ของคนไทยแต่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
อือหือ
คนไทยก็บอกว่า ไม่ให้ผู้หญิงคบกับ รถไฟรถเมล์ลิเกหรือตำรวจ แต่ไม่รู้ว่ามัน มันจริงหรือเปล่ามันแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาพูดพูดอย่างนี้ทำไม
มันเป็น สำนวนที่คนเขาพูดกันนะคนโบราณเขาบอกเอ้ยพวกรถไฟเรือเมลิเกตำรวจนะว่าเขาว่าเอออย่าไปคบมันเจ้าชู้นะเขาก็กลัวลูกหลานให้ช้ำใจอะไรเงี้ย
แล้วมันจริงหรือเปล่าครับอ่าผลแท้มันจริงหรือเปล่าครับ
ความจริงนะ
เขาไม่ตอบ
มันก็ <laughs> มัน จริงมั่งไม่จริงมั่ง จ้ามันก็ลิเกอ่ะเหมือนกับเจ้าหน้าที่อ่ะบางทีตำรวจท่านก็ย้ายไปทำงานตรงโน้นย้ายไปเนี่ยนะ
ก็เดินทาง
ลิเกแล้วก็ไปเรื่อยเดินทางไปเรื่อยบางทีก็ไปลงจังหวัดนี้อยู่วิกจังหวัดนี้ย้ายไปจังหวัดโน้นอะไรเงี้ยแต่ทุกคนจะดีชั่วจะเจ้าชู้จะอะไรมีหลายคนนะมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่คุณธรรมนะถ้าเรามีเราจำคำของครูบาอาจารย์สั่งสอนหลวงพ่อสั่งสอนเราให้เป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรม
แล้วก็เจอคนที่ทุก ใช่ถูกถูกถูก
ถ้าคน ไหนยึดถือหลักนั้นได้ เขาก็อาจจะเดินในทางที่ดีได้มันก็ไม่มีบาปกรรมติดตัวนะ
ครับแล้วเมื่อคืนเมื่อแดเนียลดู
ผมเห็นว่า ลิเกก็สวยมากเลยแต่แดเนียลเป็นคนแบบชอบศิลปะของของคนไทยแล้วก็อยากเรียนแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าอาพลเทพก็มีเวลาว่างก็สอนให้แดเนียลสอนแดเนียลให้หน่อยได้ไหมครับ
อืม ได้เดี๋ยวเป็นคนฝึก ถ้าร้องถ้ารำให้ได้ ก่อนที่จะ ฝึกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไป
ต้องยืดตาม
ไปทำ ไปไหว้ครูบาอาจารย์ซะก่อนไปไปเอาดอกไม้ธูปเทียนไปทำพิธีเพื่อเราจะร้องจะรำนะเราเนี่ยมาเป็นเราเป็นลูกศิษย์
โอ้
ลำดับแรกที่ในเมื่อเราตั้งใจแล้วเนี่ยวันนี้ก็ได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนมาเพื่อจะเป็นการจับข้อมือ
แล้วก็ต้องจับข้อมือทำไมครับ
การที่จับข้อมือนี่เราจะต้องเป็นนักแสดงจะต้องมีครูบาอาจารย์ของการแสดงเนี่ยนะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดเรามาลำร้องอะไรเลยเนี่ยมันเป็นการไม่ดีเขามีครูบาอาจารย์เราจะเป็นนักแสดงก็ต้องมีครูบาอาจารย์ก่อนนะต้องไหว้ครูก่อน
อืม
มันจะได้เป็นมงคลแก่เรา
ให้แดเนียล
เอาพานนี้ให้กับท่านอาจารย์ดอกรัก
โอเคอาจารย์
ไอ้สายดีนะ นะโมนมัสการข้าขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระศรีรัตนตรัยเจ้าจงมาปกเกล้าตัวข้าเชิญคุณบิดามารดาครูท่านมาในสถานที่นี้ด้วยเถิดเชิญองค์อินทร์องค์พรหมองค์ยมบาลจงมาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์จงมาอยู่บ่าขวาเชิญแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายเชิญแม่พระพายจงจงมาเป็นลมปาก
แดเนียลคิดว่าพิธีการไหว้พ่อแก่เป็นพิธีที่สำคัญมากครับเพราะพ่อแก่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในแวดวงศิลปะแขนงต่างๆนับถือเป็นการไหว้เพื่อรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์
ท้าวพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาลเชิญพระกาศมาเป็นดวงใจเชิญครูพระพิเภก ที่สำเร็จผู้ยิ่งใหญ่เชิญครูพระประโคนจับที่สำเร็จผู้ยิ่งใหญ่เชิญครูทัศนมงคล
ถึงสิ่งที่ล่ามสอนเรามา ซึ่งการไหว้พ่อแก่เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดต่อกันมานาน
ที่สำเร็จผู้ยิ่งใหญ่เชิญครูพระพิราบ ที่สำเร็จผู้ยิ่งใหญ่เชิญครูทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยชื่อและเอ่ยนามเชิญครูเจ้าเส้นเต้นลำ
แต่ทุกคนก็นับถือท่าน เรียกว่าพ่อ และให้ความเคารพเหมือนบรรญาติผู้ใหญ่ของเราด้วยครับ
มาในสถานที่ด้วยเถิดสาธุลูกขอฝากตัวเป็นศิษย์พ่อแก่พระพุทธฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ณบัดนี้
การ รำเลือกเชิดออกนะ คอกลายไปเนี่ย อ่าขึ้นทีละคนหน้าเวทีขึ้นทีละคน ยก ขาขวา มือขวา มือนะ มือนี้ยกขา
โอ้
อ่าจะประสานขายกขานี้ยกมือมือนี้กลายไป อ่ามือซ้ายกลายไปมือซ้ายมือนี้ต้อง
เก้า
ไอโวเข้าไอโวเข้านะ
ขา โอ้ย
เดี๋ยวให้บทแล้วเดี๋ยวนี้ร้องตามนะ
ต้องร้องตาม
ร้องตามอ้าวสิบนิ้วน้อยๆของคำนับ
สิบนิ้วน้อยๆขอ คำนับ
ด้วย ใจฟันฟาง ฟันไฟ
ด้วยใจฝันฟัง ฟังไฟ
อยู่เสียในทุ่งถิ่นไทย
อยู่เสียง ในทุ่งถิ่นไทย
นี่คือลานิเกลอ
รู้สึก ร้องกันเหนื่อยเหมือนกัน
เฮ้ย แพ้เขาถึงจะไป นี่นี่คือการลบ
มันเป็นการร่ำด้วยใช่ไหมครับ
ดูดูแล้วเราลบได้ไหม
คิดว่าได้ครับได้ได้
อ่ะ ลบได้อ้าวโอเคอ้าว มาจำจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ดูอะมาสมมุติว่าเดี๋ยวนี้เป็นพระเอกเดี๋ยวอาเป็นตัวโกงลบกันนะ
ครับ
หนึ่งลบช้านะ
อ๋อ
หนึ่ง
โอ้
สอง สามเอาข้างบนอีกทีนึงสี่นี่เข้าใจไหม มองคู่ต่อสู้
มองคู่ต่อสู้ โอ้
อ่า เอา
มันแบบ
จำไปตามองคู่ต่อสู้นะ
ต้องมองตลอดใช่ไหมครับ
มองตลอด
ครับ
เฮ้ย ตายแล้วเถอะแดเนียลหนึ่งสองสามล่าง บนแหม
โอ้ย
ชักเข้าท่าชักเข้าท่าเอา เอาเดี๋ยวนี้ต่อยตัวโกง
โต้ง
มา ลบวนลบวน เอาเดี๋ยวนี้ชนะแล้วนะ
โอเค
ได้มา โอ้ยโอ้โหไม่ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ เราก็ต้องไหว้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อเป็นพี่น้องกัน เบิ้ล เบิ้ลกับแดเนียลครับ ชื่ออะไรครับ กวน แล้วก็ชื่ออะไรครับ โอเคเรามาถึงแล้วครับอันนี้เป็นงานประจำปีนะครับเป็นงานวัดประจำปีที่จังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้เป็นวัด ราชบูรณะนะครับแล้วก็ทุกปี อาพลเทพพาคณะลิเกของเขามาแสดงที่นี่นะครับแล้วก็ทุกคนที่นี่บอกว่าสนุกมากครับทุกปีสนุกมากๆเลย แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษด้วยเพราะว่าเมื่อกี้แดเนียลคุยกับอาพลเทพ อาพลเทพรู้ว่าแดเนียลชอบ วัฒนธรรมไทยแล้วก็ศิลปะไทยแล้วก็การแสดงไทย อาพลเทพชวนแดเนียล ขึ้นบนเวทีแล้วก็แสดงลิเกวันนี้ด้วยนะครับ มันต่างจากครั้งแรกเมื่อแดเนียลเป็นคนดูนะครับคนชมแล้วก็วันนี้แดเนียลจะเป็นคนหนึ่งในคณะจะแสดงลิเกเป็นครั้งแรกในชีวิตของแดเนียลด้วย <laughs> Oh my god แล้วน้องรัตนาก็ต้องให้กำลังใจแดเนียลนะให้กำลังใจดีๆนะเพราะว่าไม่รู้ว่าแดเนียลทำได้หรือเปล่าครับ
สู้นะพี่แดเนียลครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปเก็บภาพก่อนนะ Alright รัตนา
เล่นให้ดีนะเล่นสนุกนะ
<laughs> จะพยายามครับจะพยายาม
พี่แดเนียลตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตนะครับน้องรัตนะ ก็ต้องให้กำลังใจแดเนียลนะแดเนียลแบบตื่นเต้นมาก ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเดี๋ยวจะพยายามทำเต็มที่นะครับเต็มที่
ลำลำด้วยเห็นไหม คุณเอาเห็นแล้วเรา นี่ตุ๊กตาไขลานหรืออะไรเนี่ย แล้ววันนี้ก็จะนั่งไหมเนี่ย
สิบนิ้วน้อยน้อย ขอ คำนับ แดเนียล ขอกราบนานา
ไอ้เทพ มันร้องหรือมันสวด
ผมจากแผ่นดิน แคนาดา
มาจากแผ่นดินแคนาดาเข้าใจไหมเนี่ย
ด้วยใจ ฝันฟ้า ปั่นไฟ ผมมา
เฮ้ยไอ้เทพ
ลงทาง
ที่ลงได้ไหม
เพราะ ผม หลงกรุง อยู่ทั่วทุกที่ ในแดนไทย
เอาเฮ้ยละนาดรู้เรื่องเลยเว้ย แหมคนที่เรียนมาเยี่ยม
ตอนที่แดเนียลเล่นลิเกผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตแดเนียลที่ผมจะไม่มีวันลืมมันทำให้แดเนียลรู้สึกว่าการที่เราเดินทางออกนอกเส้นทางไปบ้างหรือปล่อยชีวิตให้หลงทางมันจะทำให้เราได้พบเจอกับอะไรที่เหนือความคาดหมาย เหมือนแบบในครั้งนี้ ที่แดเนียลลงมาใส่ชุดลิเกลงมาเล่นลิเก ซึ่งเป็นสิ่งที่แดเนียลคาดไม่ถึง และยังกลายมาเป็นความรู้สึกหนึ่งที่ผมประทับใจมากครับ
โอเคแดเนียล แสดงลิเกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตลอดเวลาที่แดเนียลมาเรียนรู้เกี่ยวกับลิเก แล้วก็เห็นวิถีชีวิตของนักแสดงแล้วก็ศิลปะของลิเก มีอีกเรื่องหนึ่งที่แดเนียลเห็น แล้วก็ผมรู้สึกประทับใจมากครับ อันนั้นคือแม้ว่าคนไทยอาจจะเจอกันเป็นครั้งแรก เขาจะยังเรียกว่าพี่น้อง ลุงหรือ ป้าน้าอา จากสายตาแดเนียลอันนี้เป็นสิ่งที่ผม เห็นว่ามันทำให้เมืองไทยมีเสน่ห์มากครับ ไม่ว่าเราไปทำอะไรก็ตามบนโลกใบนี้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นญาติกัน เราเป็นครอบครัวกัน เราอาจจะ ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับ ถ้าทุกคนรู้สึกอย่างนี้ ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ จะทำให้ทุกคนมีแบบรอยยิ้ม จะมีความสุขมาก เพราะว่าทุกคนทั่วโลก จะรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่ๆ เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ หรือว่าเราเป็น ญาติรวมโลกกันนะครับ
แรกเจอแรกเจอโอ้เธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อเมื่อเจอรอยยิ้มสยาม แรกชิมแรกชิมเลยลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ ก็เธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมหลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ